จ้าจ้าดีจ้าดีจ้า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  วันนี้ผมมาเป็นพ่อค้าขายปูนนะครับผม เอาซีแปดมาขายปูน <laughs> จบได้สองร้อย คนทักมาสองคน พูดถึงเข้ามาเลยคนไหนไง ที่เสื้อฟ้าใช่ปะ เฮ้ยคนนี้บอกว่า โทษนะครับรับปูนใช่ไหม
ใช่ครับ พี่เปลี่ยนเป็นเอาหกสิบถุงได้ไหมครับ
เอ่อได้ครับได้ได้ งั้น เอ่อคำหนึ่งนะ หกสิบใช่ปะหกสิบคูณสามพัน ทั้งหมดก็แสนแปดนะ กระเป๋าห้าศูนย์ห้า เดี๋ยวผมกิฟให้ก่อนห้าสิบ เนี่ย เขาอยู่ในตัวอยู่ในรถกูไป อาจืบ แล้วก็อีกสิบ โอเคแป๊บนึงนะ กิฟอีกสิบ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เออพี่ครับเมื่อเมื่อกี้หนูมีปูนในตัวอยู่อะครับ
อ๋อ
ใช่มันกินมาได้แค่สี่สิบสี่ถุง
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผม เดี๋ยวนะผมผมต้องกี้ให้กี่ถุงอ่ะ
สี่สิบสี่ครับพี่
สิบสี่ใช่ป่ะโอเค
มีปูนในตัวหกถุง
คือผมต้องกิฟให้กี่ถุงอ่ะ
เออกินให้อีกหกครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพอดีโง่คณิตโทษครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs> เอ่อแป๊บนึงนะ คนที่สองครับ เป็นพ่อค้าปูนนี่มันเท่จริงๆเลย ที่ชั้นสองครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
รับปูนครับ
สามสิบใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคเก้าหมื่นครับกระเป๋าห้าศูนย์ห้า
กระเป๋าอะไรนะครับ
กระเป๋าห้าศูนย์ห้า เดี๋ยวผมไปเบิกปูนแป๊บนึง
ห้าศูนย์ห้า ใช่ครับ
ได้ครับ เลขยี่สิบแปด เฮ้ย
เดินเข้าไหมครับ
เข้าครับเข้า
โอเคค่ะ
เนี่ยมันมันต้องทำบัตรตู้อะครับเปิดได้
อืมงอบ สิบ ยืนยันแล้วก็หนึ่ง ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม โอ้โหพูดซับพลอเลยกู <laughs> อาจืบ โอ้รถไม่เฟี้ยวเลยว่ะ หนังสือกูเหลือเท่าไหร่หนังสือเก็บไป โอ้ยเหี้ยเมาส์เป็นไรอ่ะ โอ้โห จืบ ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่นะ สองแสนกับ อีกเก้าหมื่น อยู่ๆมาหยุดตรงกูนี่คืออะไร
เห็นไหมครับ
คุณ อ๋อ
ตู้เก็บของ
อ่ะอ่ะตรงอะไรครับ
พี่ชายต้องมีเลขห้าร้อยกับเพชรแดงร้อยหนึ่ง
<laughs>
เห็นไหมครับ
โอเคครับแล้วแล้วเพชรแดงเอามาจากไหนพี่
เออ
เพชรแดงพี่ชายต้องเก็บเหล็กแล้วพี่ชายก็ต้องไปโพครับ เพราะว่ามันน่าจะส่งออกยากนิดนึง
โอ้ครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ พี่ชายมีเพชรฟ้าขายไหม
เป็ดฟ้าเลย ผมมีอยู่แค่สองอะ
มาขายมีเท่าไหร่อะพี่ชายขายให้หนูไหม
<laughs> ผมเห็นเขาประกาศรับสามหมื่นอ่ะงั้นเอาสามหมื่นก็ได้ครับ โอเคไหม
ได้ครับ ลดให้หน่อยไม่ได้หรอ
<laughs> ถ้าปูลดให้ได้นะ
ก็แดะกระเป๋าอะไรนะห้าศูนย์ห้า
เออใช่ครับห้าศูนย์ห้า
ข้าวไหมจ๊ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้ว <laughs> เป็นพ่อค้าต่อดีกว่ากูเฮ้ยกูลืมเก็บปูนโอ้โหกูจะเก็บปูนตั้งแต่แรกแล้ว ไปลืมเก็บปูนซะแล้วโอ้โหดูดิ ร้อยเจ็ดเจ็ดถุงอะ เจ๊ เจ๊ อะไรของมึง โอเคครับไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ ชิล